ใครมาวะ มามามาเข้ามาเข้ามา
อ๋ออ๋ออ๋อไอสัตว์นี่กูตีกูเล่นไม่
<laughs>
นัดใส่กรอบไหมวะ
คนนักเลงนะ
ใส่กรอบว่าจน เอ๊ะอะไรวะ
กูเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้ pilot ไอปอนเป็น
gunner
pilot เนาะ
เป็น gunner ก็ได้มาไปคนเดียวนะเนี่ย gunner คืออะไร
gunner คือขึ้นไปช่วยยิงบนฮอไงบนเครื่องบินอ่ะ
อ๋ออ๋อ
น่าจะใช่ใช่แหละ ไอ้นัดกาวทีม ไปกดพร้อม
ไป
มึงยังจะแต่งตัวอยู่ไอ้เหี้ยนะมึงเลิกแต่งตัวได้ไอ้สัตว์
ดูหน้ากูดิ
แล้วหน้ากูเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้หนูกดได้แล้ว เฮ้ยมึงยิงไอ้เหี้ยที่ไอ้อ้าวทำไมกูแต่งตัวงั้นวะ
น้องมึงอยู่บนเครื่องไงมึงต้องไปขึ้นเครื่องไง
ต้องเป็น เออมึงต้องคุยกับไพลอตไง
ใช่ ไป pilot ไอ้ pilot ไป
แต่กูฟังอยู่เลยไม่ได้ยิน
อ๋อคนนี้รถกู
แล้วมึงตอบกูได้ไงไอ้สัตว์มาเร็ว
รถรถกูอยู่ฝั่งนู้นนี่กูรถ
นัดมา
ไปไปไป
อะไรมาวะ เอาดูรถกูก่อนอ๋อรถเหมือนกันเลยขับหน้าของมึงก็ได้
ไป pilot คุณ pilot ไป มันไปทางไหนวะเดี๋ยวกู
ไปไหนวะ
mark ให้ เอาละปอนโชว์ step เอ้ยเอาเว้ย เอาเว้ยนี่ไม่ใช่ลงสวยนิ่มๆนี่
อ่อนหาแฟนน้อง
เอ้ย กอดถนนดีอยู่อะรถมอเตอร์ไซค์คันเนี้ย
มึงยังไม่ผ่านการ modify กูอย่าเรียกว่ารถดี
<laughs> จะดิฟขนาดนี้
modify มึงมันก็เหมือนเดิม modify มึงสภาพมัน
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน
มัน modify แบบกูเข้าใจนะ modify คนอาจจะไม่ชอบสไตล์มันคือมันอาจจะดูไม่ค่อยดีไม่ค่อยถูกใจคนอื่นเขาแต่ว่า
เออ มึงชอบใช่ไหม
คือถ้า
<laughs> ไม่ที่มึงพูดมาทั้งหมดนี่คือมึงชอบใช่ไหม
ไม่คือกูจะบอกว่าการ modify มันแปลกคือไม่เป็นไรเว้ยแปลกไม่ถูกใจคนอื่นไม่เป็นไรเว้ยแต่สภาพแต่คุณอ่าประสิทธิภาพเครื่องมันก็ต้องปกติด้วย คือประสิทธิภาพเครื่องกูมันกาก
ก็ดีเหมือนเดิม ไม่อยู่มันไม่เกี่ยวไอ้หนูบอกไปดิ
เออ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันขับรถอะไรวะนัดมึงไม่จัดการมันหน่อยวะมันขับรถเบียดเรามึงดูดิ
เกี่ยวที่อะไรวะ
กูตอนนี้กูว่ายน้ำไปกันแล้ว
อืมปั๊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 ม
อุ้ยไอ้เหี้ยสะดุ้ง เฮ้ยไอ้พวกนี้คืออะไรเนี่ย
นี่ยืนทำอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้แม่ง
ไปนัดขึ้น
เอาว่ะมันมีจุดอะไรให้ไปอ่ะ เฮ้ยไม่ไม่ไกลปอนไม่ไกลไม่ไกลใกล้ๆเลยฮอลำเดิมเหรอวะ
ตึงตึง ตึงตึง
ลำนี่แหละ
ภูมิกด E ได้นะ ภูมิอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
เพื่อ ฝั่งซ้าย
เรากด F ดูดิมันเป็นปืนพิเศษ
อ้าว
<laughs> กูต้องทำตามมึงเหรอ หรือว่าไง
ก็ลองดู
มึงเชื่อใจเพื่อนดิวะ
แล้วมาทำอะไรตรงเนี้ย
เขาให้ทำอะไรวะ drop zone วะมันให้กูโดดวะ
จริงปะเนี่ย
ใช่
แล้วฮอล่ะก็ปล่อยลงพื้นเลย
ให้กูโดดพวกมึงไม่ต้องพวกมึงยังรออยู่เว้ย
กูก็ drop zone เหมือนกัน
เดี๋ยวนะมันบอกว่าให้ E ให้ส่องอะไรวะเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดิกลับไปดิ
อ๋อเหรอ แสดงว่าต้องเอาฮอลงปะเนี่ย
มันบอกให้กด E แล้วก็กดอะไรเนี่ยล็อกเป้า
อืม Go to the drop zone
ให้กูจอดปะเนี่ย
สงสัยงั้นน่ะ
นี่ไง
เอ้าบอกให้ออกแล้วว่ะ
Leave area เฮ้ยทำไมอ่ะ
Leave area clear stay
ถอยไปดิปอนขับออกไปขับออกไปไกลๆ เลยเวลาสิบวิ โอเคเอ้า
บินขึ้นมาบินขึ้นมา เอาใหม่ใหม่มึงต้องบินสูงสูงมึงบินต่ำไปมันต้องบินสูงสูง
ไม่เข้าใจอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
บินสูงสูงบินสูงสูง
รู้ไหมครับมัน
เดี๋ยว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 ขอบ
go to the drop zone เราต้องโดดลงเหรอพวกมึงต้องโดดลงหรือเปล่า
หืม ใช่พวกมึงต้องโดดลง
ใช่พวกกูต้องโดดลงพวกมึงยังต้องอยู่ต่อ
ไปโดดไปเพื่อน มีร่มอยู่นี่
ตมตมตมอ้าว
เอามันบอก go to
ตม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 เฮ้อ
มึงไม่เอาร่มใหม่แล้วใช่ไหมนัด
คืออะไรวะมันให้ทำอะไรวะ
จาวทีมเฟลเฮ้ยไม่ใช่ความผิดเรา
มันแสดงว่าต้องลงไปทั้งหมดเลยดิ
เอาเหรอ ไม่เข้าใจ quest นี้วะ
ไม่ได้เอาฮอลงมามันก็ล้อเหมือนกัน
ไอ้ลงไม่ได้
อ้าวแล้วมันต้องการอะไรวะ
โอเคตอนแรกเขาไม่รู้หรอกตอนนี้รู้ละ
เฮ้ยนั่นไงข้างบนไงเหลืองๆไอ้ปอนขึ้นสูง
อ๋อเออวงข้างบนน่ะ
ไหนวะ
บนหัวมึงอะบนหัวมึงเลย
โอ้โห เป็นไงล่ะกูตาดีปะล่ะโอ้โห
วะ
นั่นแหละตรงนี้แหละขึ้นไปเลย
ขึ้นไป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 
เออได้แล้วเนี่ย
นี่ไปกูต้องโดดแล้วเจอกันเพื่อน
มันบอกให้ landing เหรอ เราต้องโดดตามป่าวะ
ไม่ต้อง
รอทีมโดดอะไรบอกรอทีมโดดไอ้ปอนมึงโดด
เนี่ยไฟดับไปแล้ว
นี่ไงอี
ในกูฮาเลยไอ้สัตว์
เอ็ม พีดับไปละ นัดอย่าหลุดออกไปข้างนอกนะเว้ยมันลงยาก
<laughs>
หาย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 แวว
เออ
อันนั้นมันเริ่มแรงขึ้นแล้วนะเว้ยมันลงจอดไม่ได้นะเว้ย มึงอย่าออกไปข้างนอกนะ
<laughs>
อย่าออกไป นะลงได้ เออนั่นแหละ
<laughs> ไอ้นี่ทำเสียวตลอดเลย
ทางนี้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 
ตื่นเต้นเขาเรียกว่าตื่นเต้น เฮ้ยไอ้ปอนเอาลงได้แล้ว
ใช่เหรอ
ในมันบอกว่าให้
อะไรเนี่ย Control Panel Open
ให้ pilot lower เนี่ยเดี๋ยวที่จูดเนี่ย
เปิดประตูดิ
เอาต่ำลงอ่ะต่ำลงตามวงมันเห็นป่ะวงเหลืองๆอ่ะ
กดอะไรอ่ะ มันให้อะไรวะ Round up Control นี่สรุปมันให้เราทำอะไรวะเนี่ยนะ
มันบอกว่าอะไรมันให้มึงทำอะไร
มันเขียนว่า blow up to the control panel to open
เปิดโทรศัพท์อะไรขึ้นมาเปล่า
เปิดอะไรเปล่า อะไรควบคุมอะไรทุกอย่างอ่ะ กูต้องโดดลงไปไหมเนี่ยปอนมึงจอดเลยไหมปอน
ว่าจะจอดอยู่อะนั่นนะ
<laughs> ลองดูได้ป่าวะ แล้วก็ไปช่วยมันเนี่ย
อุ้ย
Low altitude facility ลงไปใต้ใต้ป่ะมีมีท่อมีอะไรป่ะ
เหมือนจะมีอยู่ตรงใช่ป่าวเนี่ยไม่น่าใช่
ภูมิภูมิขึ้นมาภูมิขึ้นมา
ฮะ
มึงต้องช่วยกูยิง
ไม่เห็นมีใครมาเลยจะยิงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา มีท่อมีอะไรป่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนมีท่ออยู่เนี่ยหน้าคุณอะ
ลงไปได้ป่ะ
ลงไม่ได้อะมันเป็นแบบเขียวๆอ่ะเหมือนยิงได้อ่ะ
เดี๋ยวกูลองดูดิ
เนี่ย
เดี๋ยวกูไปช่วย มันคือยังไงวะ แต่มันปิดใช่ไหมมันเข้าไม่ได้
ไม่มีนี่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 ใช่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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 เอาฮอต้องเอาฮอปะ หรือว่า drop bomb วะ
ไม่ ฮอกูมันให้จอดตรงนู้น นี่เนี่ยตรงแผงแผนข้อคูณนี่คือไม่ได้ใช่ไหม
หนีดิหนีดิ
กดอะไรไม่ได้
ปอนหนี
วิท facility
เราต้องรอมันอ่ะ เอ้านี่ไง
อ้าว
อ้าวนี่ไงโอ้โหเอ้ย
ไอ้เหี้ยยิงตั้งนานไม่พังไอ้สัส
เฮ้ยไอสัตว์มันยิง
ภูมิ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 ขึ้นมาภูมิขึ้นมาเร็ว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 
กูกำลังไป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 
เอ้ยมันมันมันปิดไอ้นี่ยังไงอ่ะ ปิดไอ้ ปิดในโหมด vision ทำไงอ่ะ เป็น night vision ปิดยังไงอ่ะหนู
โห
ไม่รู้กูปิดไม่ได้เหมือนกันมันเปิดให้เองอะ
อ๋อเหรออ๋อแสดงว่ามันนี่ให้
ปอนกูกูยิงไม่ได้
เออนึงกูกูหนีก่อนกูหนีก่อน
เออเออขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน คือแบบมุมเนี้ย
ไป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 
ขวาหรือซ้ายวะ
อ๋อมันกด E แล้วก็ยิงได้หรือเปล่าเมื่อกี้เนี้ย
เรื่องอะไรอ่ะ โรวานอพีแพด
ใช่ไหม
เอา
คือกูกูไม่ต้องไม่ต้องขึ้นข้างหน้าแล้วกด
มันยังมันยังมัน
E ยิงเลยได้ป่าวะไม่น่าได้วะต้อง
นัดโคลาน
เราต้องเอาคีย์ไปเหรอ
โซมมา
ไม่ต้องโค้ชใช่ต้องใช้โค้ชอะไรไงคณะเห็นป่ะภูมิหน้ามาละ
แล้ว
กด E
นู่นนู่นนู่นเอาเอาข้างหน้าก่อนเอาข้างหน้าก่อน
กด Enter นับหนึ่ง
ต้องเสียงพร้อมกันแน่เลย
หนึ่งสองสามกด
ฮออ๋อเห็นแล้วต้องต้องขึ้นอีกปอนกูกูเชิดสูงไม่ได้
Enter
เออ
ดึง
ได้ละโอเค
เหี้ยนั้นเดียวแตกเลยสัส
เอ๊ะ
อ่ะ
เอามาเลยเว้ย
เรายิงยิงข้างล่าง
อีอย่างเท่
ธรรมดาโลกไม่จำ
ไอ้ปอนปอนมันล่วงปะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> เหมือนมันจะล่วงนะ
เออกู
ไปนัด
กูขึ้นสูงนี่
เอาออกไม่ได้ไอ้ห่าเอ้ยถีบเก้าอี้มาขวางทางตัวเอง กูยังชอบเลย
ไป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  ลิฟต์มาละ
เหลืออีกสามตัวปอน
โอ้
อีกคนหนึ่งอ่ะคนสุดท้าย
หน้าประตูคนหนึ่ง
กูไม่เห็นหน้าประตู
อยู่ข้างในอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ข้างในอ่ะ
ยิงไม่ได้อ่ะ เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ มาอีกแล้วปอนมาอีกแล้วฮอมาอะไรมาเต็มไปหมดเลย
ฮอก่อนยิงฮอก่อนกูกูกูบินสูงให้ละ
อุ้ยอุ้ยโอ้ยเหี้ย
นู่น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 เอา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 
ต้องสูงกว่านี้
ต้องลงเหรอวะ
ใช่
ได้ละโอเค
น้ำเหรอ
หกสาม
ที่ที่ไหนวะเนี่ย
มาอีกแล้ว
อ๋อนี่ ว่ายน้ำวะ
ว่ายน้ำยังไม่เป็นเลย
เรียบร้อย
เอา กดยังไงอะ night vision มองไม่เห็น
โอเคโอ้โหมันผุดมาเต็มเลยว่ะ
ว่ายตามแมปไปอ่ะนัด ออกมาแล้ว
ออกไปยัง
Go to the beach
flare ยิง flare
ไอ้นัทยิง flare ดิ
กูเชิดหน้าไม่ได้นะไอ้ยกูยิงไม่ได้นะปอนถ้ามึงหันทางนี้
ไม่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมันเจอพวกมันละ
อ๋อ
แย่แล้วไอ้เหี้ยจอดที่แบบนี้อีกแล้ว
เดินหน้ามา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 
เอาว่ะคุณดุลวัฒน์เขาเฉียบคมว่ะ
เอ๊ะทำไมเครื่องบินมันไม่มีหน้าต่าง
นี่
อ่ะ อ๋อ
โดนขีปนาวุธไปนัดหนึ่ง
ไป
ตะกี้โดน
เอ้ยแต่ที่จริงมันก็
โอ้
โดน missile อัดหน้าไปทีนึง
ไม่มี มันไม่มีแต่แรกอยู่แล้วนี่ เอาไปถึงกระจกเหรอ
ใช่ ตอนแรกมันเป็นเป็นกระจกก็โดน
เฮ้ยมีเครื่องบินมา
missile อัดหน้าไปทีนึงโอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวนะ อาปอนจัดการเลยเพื่อน
ไม่ไม่มึงมึงต้องยิงไม่ใช่เหรอ
กูกูสามารถแบบกระโดดลงไปแล้วมึงแบบ เอาฮอจุ่มหน้าแล้วมารับกูได้ไหม
ไม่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 มึงน่าจะโดนใบพัดปั่นแบบ
ไปไปเฮ้ยไอ้เหี้ยกูขอร้อง
กี้
อะไรอะภูมิโอ้แย่ว่ะ โอ้ โห
ลงเอ้ยเอาเว้ย
ผ่านไป
เหนื่อย
เดือดเดือดเลยเดือดเดือดเลย
เหนื่อยแล้วก็หิวไอ้สัตว์
เหนื่อยด้วยหิวด้วย
เฮ้ย
อินี่รอดเหรอเนี่ย
เอาอีนี่ยังไม่ตายกะอุตส่าห์เอาระเบิดไปปาดักเอาไว้บอลบอก
อันนี้มันจ้างคนหัวเกรียนมาด้วยวะเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมกูถือแฟลชไดรฟ์มา
เฮ้ย
นี่อะไรอะลูกชิ้นเหรอ
ออนดอก
อ๋อให้บึ้มไอ้ภูมิมึงจะไปทำไม
ไป
กูจะไปรู้เหรอ แล้วทำไมกูเดินอย่างนั้นน่ะ
ไอ้ภูมิแม่งเดินเหมือนผู้หญิงเลย
เออแล้วกูเดินอย่างนั้นน่ะ
ตี
เฮ้ย
โอ้โหฉากแอคชั่นในหนัง่
เท่ เท ชอบฉากนี้
ไอ้แต่กูเห็นบ่อยมากนะฉากเนี้ย
อ๋อเล่นหลายรอบโอ้ยปอนเก่งมากเลยอ่ะไอ้ภูมิกาก
เออไอสัตว์
เออ โอ้
นี่มีตังค์แต่งรถกูต้องเก็บตังค์เอาไว้ซื้ออสังหาเพื่อทำไฮไม่งั้นไม่มีตังค์ซื้ออสังหา
อะไร โอ้แย่ว่ะนึกว่าจะเขย่านึกว่าจะเขย่าแชมเปญแสนห้าโชว์แล้วก็
ไฮก็ไม่มา
นี่นี่ไง
เอ๊
โอ้โห
อันนี้น้องอะไรน้องอะไรภูมิน้องอะไรคนนี้
นิกกี้เปล่าเนี่ยเฮ้ยจูเลียปะเนี่ย
คนนี้ชื่ออะไร ใช่
เออ
เลิกจูเลียกันเหรอ
ไม่ใช่
เออจูเลียปะเนี่ยคนเนี้ย
เฮ้ยไปดิภูมิพาน้องไปเลียจูดิ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
ภูมิ
น้องจูเลียว่ะคนนี้จูเลียว่ะ